ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
พี่ต๋องเต้ยนะ
โอ้สวัสดีครับน้องเต้ยสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับผม
<laughs> ได้เรื่องแล้ว
อ่า
ได้เรื่องแล้วล่ะ
เปอร์เซ็นต์ยังไงบ้างครับเปอร์เซ็นต์ลบหรือบวก
<laughs> ไม่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เราบอกเป็นคำตอบเลยเนี่ยเจอคุณแม่แล้วเนี่ย
แกเป็นไงบ้างครับแกอยู่จังหวัดไหน
แกอยู่ที่สมุทรสาคร
อะไรยังไง แล้วแกอยู่ยังไงครับ
เขาอยู่กับแฟนใหม่ขายของ
แกทำอะไรอยู่ อืม
ขายของอยู่กับแฟนใหม่
แกสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดี
ได้เจอละ
เจอแล้วแล้วแม่เขาก็รอลูกชายมาหาอย่างเดียวนี่แหละ เอ้ยปิดจ็อบนะ
ผิดเป้าซะเลยนะ
10
ส่ง วันนี้
<laughs> เราอะมองโลกในแง่ร้าย
ปกติก็ไม่มองลมนะแต่แอบกังวลไงแม่ที่หายไปใส่ ผิดเป้าครับแอดแอด
แต่ข่าวทางโน้นน่ะ ข่าวทางโน้นเขาก็เป็นแบบเป็นไปได้เนาะที่จะแบบจะใส่ร้ายแม่อะไรอย่างเงี้ย
ไปอีกเรื่อง
ข่าวชาวบ้านแบบพูดต่อๆกันเงี้ยน่ากลัว
แต่สุดท้ายแล้วยังไงได้ยินจากปากแม่ก็โอเคนะเชื่อ
เออใช่ โอเคครับปิดจ็อบ for today ปลายทางภารกิจตามหาแม่ให้พี่ต๋องหลังจากเจอคำตอบที่น่ายินดีเราก็นัดหมายวันพบเจอเพื่อปิดฉากความพลัดพรากทันทีครับจาก35ปีสู่วันนี้ ที่เฝ้าคอย ตอนนี้กี่โมงตอนนี้อุ๊ยจะเที่ยงแล้ว2 ชั่วโมงไปสมุทรสาครปลายทางของเรานะ ไปเจอคุณแม่ตอนบ่าย 2พอดีนะ การเดินทางยิ่งใกล้ถึงแม่ใจยิ่งเต้นนะครับ แต่เพื่อเพิ่มความตื่นเต้นเข้าไปอีกเท่าตัวอีเต้ยขอกดโทรหาแม่เพื่อให้ลูกชายได้ยินเสียงสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับคุณแม่
จ้า
ตอนนี้เต้ยกำลังออกเดินทางแล้วนะ
จ้าจ้าจ้า
อีก2 ชั่วโมงถึง
จ้าแม่รออยู่ลูกใจจดใจจ่ออยากเห็นลูกเต็มทีแล้ว
ครับ ตอนนี้ลูกชายนั่งอยู่ข้างๆเต้ยเนี่ยแม่
เออแม่อยากเห็นเขาเต็มทีแล้วลูก
โอเคโอเค รออีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
2 ชั่วโมงยิ่งกว่า35 ปีที่เฝ้าโหยหาในที่สุดการเดินทางของความคิดถึงก็มาหยุดที่หน้าบ้านแม่แล้วครับ ฮอดแล้ว
หา
มาขอลงก่อน
ซอยเนี้ยนะ
ใช่เปิดประตูให้หน่อย ไม่ทำหน้าที่เลย
เลยนะจอดตรงนี้นะ
เป็นไงบ้างพี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น สิ้นสุดการรอคอยสักที35 ปี
ตอนนี้อีเต้ยลงไปเตรียมใจคุณแม่ก่อนครับปล่อยให้พี่ต๋องกลั้นใจรออีกนิด สวัสดีจ้า เป็นไง
นอนไม่หลับดิวันแรกที่หนูมาส่งข่าวนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลย นอนไม่หลับเลย
ตั้งแต่หัวค่ำยัน6 โมงยันไปขายของนอนไม่หลับ
พร้อมนะโอเคงั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันข้างหน้านี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในบ้านก่อนนะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกเรียกแม่แล้วแม่ค่อยเปิดประตูออกมาโอเคไหม
ค่ะ
โอเค
อ๋อ
มองอะไรนะปิดไม่ให้ดูแล้วเดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
จำเขาหน้าแกได้
จริงเหรอ
จำเขาหน้าแกได้เลยนะแกไม่เปลี่ยนไปเยอะหรอก
ทำไมคิ้วชนกันเนี่ยนะ
ใช่ไหมนะ หรือว่า
ใช่ไหมคือหมายถึงว่าคิดว่าคนนั้นคุณแม่เหรอ นี่เจอแม่นี่จะทำอะไรอันดับแรกเนี่ย
ก็คงจะ กอดแกแล้วก็ไหว้แก แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบนะ แกคงจะ คิดถึงมากอะนะ ดู
แล้วพี่อ่ะคิดถึงแม่ไหม
ฮะ คิดถึงครับคิดถึงอยากจะเต็มปากเต็มคำสักทีอะ
แม่ครับเนี่ย
ครับครับ อ๋ออันนั้นแฟนเหรอครับ
รอต้อนรับอยู่ใช่ครับแฟนคุณแม่ เขาก็รู้เรื่องพี่ต๋องนะ คุณแม่เล่าแม่ไม่เคยปิดไม่เคยอะไรเลยแม่เล่าเพราะแม่เขาก็คิดถึง
รู้มาตลอดใช่ไหม ดีครับ ผมกลัวแกจะไม่
เขาไม่มีปัญหาเลยเขายินดีมากๆด้วยแล้วเขาก็รู้เรื่องพี่ต๋องมาตลอด
ดีอย่าง แกก็ ไม่คาดฝันใช่ไหมครับ
เหมือนเขา เขาอยู่กันเหมือนเป็นกำลังใจให้เขาว่าตั้งแต่แม่แยกมาก็มีคนนี้อยู่กันมา30 กว่าปีแล้ว
ก็ดีใจครับแกพอแกแยกแกออกมาจากทางพ่อแกก็มาเจอแฟนปัจจุบันแล้วก็ดูแล
แกก็ใช้ชีวิตทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อยู่กับคนนี้มา
เป็นอย่างดี เนี่ยอยู่แบบธรรมชาติดีเนาะ
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหั หัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น
เมื่อทั้งคู่พร้อมแล้วอีเต้ยจึงส่งสัญญาณพร้อมปิดฉากความพลัดพรากทันทีครับ เขาจะเห็นเราไหมเนาะ
รถมาเห็น รถมาแล้ว เดี๋ยวตีลง
มาโลด
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล
ส่งสัญญาณแล้ว
เอ้ยเอ้ยไม่ เรายังไม่ไปดีไหม
<laughs> ไปเลยครับ
ไปเลยเหรอ
<laughs>
Are you ready?
ขอบคุณมากๆครับ
คุณแม่อยู่ข้างในบ้าน
ประตู
อยู่ตรงนี้แหละ เรียกหาแม่
แม่ครับ
เฮ้ยเต็มปากเลย
แม่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก
เรียกหาแม่
แม่ครับ
เฮ้ยเต็มปากเลย
แม่
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า